ปาล์มทำอะไรคะ
สวัสดีครับ วันนี้ปาล์มมาคัดโกสนสายรุ้งสยามส่งให้คุณลูกค้านะครับผมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยมีจำนวนนะครับผมพร้อมส่งนะครับ แล้วแต่ละต้นคือสวยมากนะครับผมฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม
กระถางเท่าไหร่อ่ะ
สายรุ้งสยามราคาจะอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับผมแต่ละต้นคือสวยและใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มีจำนวนเยอะนะครับผมนี่ครับ สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม
โอ้ใหญ่จริงอ่ะ ลองยกคู่ให้ดูหน่อยสิ
ครับผม
ยกคู่ให้ดูหน่อย นี
เอาไปตั้งคู่กันได้เลยนะครับผมหรือเอาไปรวมใส่กระถางเดียวกันนะครับผม
่ สวยมาก
สวยมากใหญ่มากนะครับถ้าเลี้ยงดีๆนะครับผมสามารถออกแดดได้นะครับผม
วันนี้เรามาคัดให้ลูกค้ากี่กระถางจ๊ะ
วันนี้มีออเดอร์มาห้าสิบกระถางนะครับผม
ว้าว
นี่ครับคุณลูกค้าจากภูเก็ตนะครับผมคัดแต่ต้นสวยๆนะครับผมสวยที่สุดใหญ่ที่สุดแข็งแรงที่สุดให้กับคุณลูกค้านะครับผมถ้าสนใจรับก็ทักแชทปาล์มมาได้เลยนะครับ
โอ้โหใหญ่จริง
นี่ครับผม
ใหญ่จริง
ใหญ่มากนะครับ
สิบแถมหนึ่งให้ปะ
ใช่ครับผมสิบแถมหนึ่งครับ
ว้าว สองร้อยสิบแถมหนึ่ง
ครับผม
ส่งฟรีเหมือนเดิม
สองร้อยบาทจัดส่งฟรีสิบแถมหนึ่งจัดส่งให้ฟรีนะครับ
ว้าว
แต่ละต้นคือสวยมากนะครับนี่ครับ
สวยจริงใช่
สวยๆเลยนะครับ
สวยมาก
นะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทปามาได้เลยนะครับผมหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมสายรุ้งสยามครับ